สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มณีพาซุปมะเขือใส่ปลากระป๋องนะคะ เฮาจะบ่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ วันนี้จะต้มน้ำซอสใส่ซีอิ๊วขาว รสดี ชูรส ก็น้ำปลาไว้ค่ะ แล้วก็มีงาขาวคั่วนะคะ มะเขือทุกอย่างวันนี้ต้มรวมกันเลยค่ะ เห็ดหอมค่ะ กระเทียมหอม อันนี้ก็ต้มรวมกันค่ะ อันนี้ก็จะโขลกพริกหอมกระเทียม แล้วก็ใส่มะเขือ ใส่เห็ดหอมไปนำค่ะ เพิ่มความหอม ก็ใส่ปลากระป๋องสักสองชิ้นค่ะ ซุปปลากระป๋องใส่มะเขือก็จะนัวค่ะ เฮาบ่ต้องใส่น้ำปลาร้าก็ได้ค่ะ มันก็จะปรุงรสที่น้ำซอสเฮาปรุงต้มไว้ล่ะค่ะ แล้วก็ใส่งาขาวนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วก็มันจะบีบมะนาวซีกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลากระป๋องของเฮา มื้อนี้ช่วงนี้ก็จะปลอดปลาร้านะคะ <laughs> บีบมะนาวซีกหนึ่งค่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวเช้านำมณีนะคะเด้อ กินข้าวคุยกันนะคะ ค่ะ ไปค่ะ น่ากินบ่คะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกัน ซุปมะเขือใส่ปลากระป๋องของเรา ไม่มีน้ำปลาร้านะคะ <laughs> ใส่ปลากระป๋องเพิ่มความนัวค่ะ อะแดปไป <laughs> มีไข่ต้ม มีปีกไก่ทอด ผักสลัด ถั่วพู กระถิน กระถินริมรั้วบ้านเฮานี่แหละค่ะ กระถินริมรั้วบ้านเรานี่แหละ มาค่ะ มากินข้าว มากินข้าวนำกันได้อค่ะเด้อ ข้าวเช้า ใส่เห็ดหอม ปรุงรสน้ำซอส แซ่บค่ะ ลมวีวีว่อยๆ หนาวแล้วเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไข่ต้มกับท่านได้กินไข่แดงนะคะ กินแต่ไข่ขาว เพิ่มโปรตีน นัวค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลากระป๋อง บ่ต้องใส่น้ำปลาแดกก็นัวค่ะ <laughs> คุณถุงเงินไปไสบุ ไปแล่นเล่นไสบุ คุณถุงเงิน ซดเอาค่ะ แซ่บค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มณีนำนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ